ไป เอา เอา ไม่ไปไหนอะ ปวกไปไหน ปิดเพลงกันแล้วกัน ปวกหาย เปิดเสียงเกมทำไมไม่มี ปวกหาย เฮ้ย เอ้ายังมีคนเข้ามาได้อีก อะไรวะ มดพี่หกตัวใช่ครับคนอื่นเจ็ดเนอะ รอแป๊บครับมีใครรู้บ้างไหมว่าถ้าเกมนี้โกงทรัพยากรได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้หรอก หัวหาย เสียงเกมก็หายผมเปิดเสียงเกมแล้วไม่มี ไม่เป็นไรเล่นเงียบๆเงี้ย ว่าเปิดเพลงแล้วมัน ติดลิขสิทธิ์ผมว่าจะตัด ตัดไปลง YouTube สักหน่อย ฟังเงียบๆกันไปก่อนแล้วกันอันนี้เป็นเทคนิคของคนแคนเรา เป็นเทคนิครอคนของแคนเรา ผมหากลุ่มที่พี่อยู่ไม่เจอกลุ่มอะไรอ่ะ ในเฟซไง พิมพ์ว่า Pocket Ants Thailand ภาษาอังกฤษ โอ้ยมาแล้วฆ่ามัน ยังมีคนเข้ามาอีกได้ มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย น่าจะผ่านนะเพราะว่าดูแล้วทุกคนน่าจะเป็นงานกันอยู่นะเนี่ย ยังไม่มีใครตาย เออผมว่าก็น่าจะผ่านแหละไม่น่ายากหรอกเชอะเชอะ ถอยครับถอย อีกแยะมันชอบพุ่งอ่ะ หูเร็วมากครับแป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้ว แป๊บเดียวเลยครึ่งหลอดแล้ว ตวัดดากแล้วตวัดดากแล้วโชะ กัดต่อกัดต่อ เออถ้าพ่นบ่อยๆอย่างนี้สบาย พ่นอีกโอ้โหสบายอะไรอย่างนี้ พ่นอีกแล้ว ดีเลยเราจะไม่ต้องหลบครับพ่นงี้มันทำ damage ได้เรื่อยๆครับเราไม่ต้องหลบออกมา ถ้าท่าอื่นเราต้องหลบ ท่านี้ต้องหลบแล้วแหละ โอ้โหมีบางคนดื้อไม่หลบ ถึงราชินีปวกแล้วครับ ราชินีปวกก็ถ้าไม่ต้องหลบ หลบแค่ท่าระเบิดครับผม ง่ายๆเหมือนกัน หลบท่าเดียวเอ้าใครโดนอ่ะ ของผมโดนไปสองตัวอะไรวะ โอ้ย หลบแค่ player นะอันนี้ player ต้องหลบ เฮ้ยมันไม่ระเบิดเลยว่ะ อย่างนี้ก็กัดได้เรื่อยๆครับถ้ามันไม่ระเบิด นี่ไงหลบท่านี้ท่าระเบิดเนี่ย ผมโดนสองตัว โดนได้ไงไม่รู้อ๋อใครโดนน่ะ เนี่ยระเบิดอีกแล้วถอยครับถอย ผ่านนะน่าจะผ่านแหละ เวลาเหลือตั้งเยอะ โอ้อีกแล้วถอยครับ โอ้ถ้าระเบิดบ่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ผ่านนะเคยนะ เคยมีนะที่มันแบบไปลงกันแล้วเจอมันระเบิดบ่อยๆอ่ะไม่ผ่านเลยเพราะมันนั่นมันบ่อยเกินอ่ะมันกัดไม่ได้ครับ มันกัดได้แป๊บนึงก็ต้องวิ่งออกมา <coughs> พี่จำผมได้ไหมผมชื่อว่าออฟจำได้ครับผมโอ้โอ้เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเกือบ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 โว้เกือบแล้ว เดี๋ยวผมจะไม่เห็นพี่หัวเย็นเหรอใช่ผมไม่ไม่หัวเย็นหรอกเขาว่ามันผ่านไง ไม่คนเป็นงานเยอะไงตายไปแค่สองเองก็น่าจะรอดอยู่ ทำไมปิกกี้ มันแป๊กแป๊กปากแหลมเฮ้ยเฮ้ย มัวแต่อ่านอ่ะมาผมซื้อเลยแล้วกันนะ ปิกกี้ไม่ได้ปากแหลม แปลกๆอ๋อเขาใช้ skin ครบรอบหนึ่งปีครับ มันใส่หมวกอะเนี่ยมันเป็นหมวกอะ หมวก ไม่ได้ปากแหลมนะ โหเอ้ยมัวแต่ดูคอมเมนต์นะไม่ได้ดูเกมเลย ผมโดนครับ เฟลเลยอะ ไม่เป็นไรหรอก เหลืออีกตั้งห้าทีครับ เลือดจะหมดแล้ว เราก็มีสิทธิ์ผ่านได้ง่ายๆ สวัสดีคนดูสิบสี่คนนะจ๊ะตอนนี้ มา รอหลบรอหลบตอนมันระเบิดอย่างเดียว เอออย่างนี้สบายครับ เขาปล่อยแค่ท่า ท่าอื่นไม่ได้ปล่อยท่าระเบิดเราก็กัดได้เรื่อยๆจนเขาตายแหละ เรียบร้อย ผ่านดีเงี้ย ผ่านเดนี่ ตายไปเดอ่ะได้ สองพัน เลซิ่นครับแล้วก็ ปวกไม่ออกมาหากินครึ่งชั่วโมง คราวนี้ก็เป็นเวลาฟาร์มปวกของเราแล้วคราวนี้ปวกไม่ออกมาหากินครึ่งชั่วโมง